เออ
นั่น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 
มีแอลอีกนะพี่น้องมีแอลอีก
นั่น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 
เออมีแอลอีกนะ
นั่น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 
มีแอลอีกนะพี่น้องมีแอลอีก เคยเห็นข่าวอัน มีกาเนี่ยกับเอากับขาอันนั้น
อืมอิหยังก็มีแต่ข่าวอัน
เขาจะไม่อยากเขาวัด
สีกากับพระเดี๋ยวนี้เนาะ คอยเบิ่งข่าวนะ ทำสีกาท้องนะ โอ้ยนั่นนี่ก็มีบาด
มันแบบให้ตามมัน
อืมจูอยากบวชเถอะคันบวชเอาบาปแต่นาย
เหตุมีมือถือสัมผัสเห็น
เออเขตมีมือถือนั่นนี่แหละท่านสมัยนั่นนี่แหละคนก็เป็นไป
ต้องมีปัญหาเนี่ย ว้าว
แม่นอีนี่ก็เห็นอยู่
เออแปลงมันอยู่นี่ เออมันมืดตึบอยู่นี่นะ แปลงมันอยู่นี่นะ อ่าฮะ
อยากให้หมู่เห็นหน้าเพิ่นได้เบิ่งแต่หน้าหมู่
เออ
หน้าเพิ่นละเสียงเนี่ย
เออ อายุป่านนี้ถามดู มันนมวัวยานมัน นมนมยังแน่นอยู่นะ
แล้ว ท่านเป็นผัวเมียกัน
แน่นะ อาถามเลยนม
เอาเป็นผู้สาวอยู่ว่า
นมบ่ได้ยานที่ที่เห็นหรอก นอนเจ้าก็บ่ใส่เสื้อซ้อนนะ
โอ้ บ่ใส่
นี่เพิ่นไปเจ้านอนก็บ่ใส่เสื้อซ้อนอย่างเนาะ
หมู่สองหา
โอ้โห
บ่สิให้นอนไปสิประวัติเจ้าคักแน่เบิ่งคัก
เออเขตมีมือถือนั่นนี่แหละท่านสมัยนั่นนี่แหละคนก็เป็นไป